โอ้ยมาแวะกินข้าวข้างทางเด้อ
จ้า วันนี้ไม่กินข้าวเช้าไก่ย่างมันแค้นค่ะ โอ้ยมาที่ลูกเดี๋ยวยายจะอุ่นให้อ่อนๆ
หันมาบ้านแคนใหญ่ปิ้งไก่แซ่บเด้อพี่น้องมาแวะได้เด้อจ้า
จ้าร้านไม่ร้องค่ะร้านไม่ร้อง
นี่แม่ค้าเพิ่นค่ะ
จ้า
แม่ค้าคนสวย แวะได้นะคะ ไก่ย่างเพิ่นหลายจ้า
ใช้ซื้อร้านไหนน้ำไหมค่ะ
ร้านหยังจ้าเว้าไปเลย
นั่นนั่นนั่นร้านแม่รองไก่ย่างค่ะ
โอ้
รู้ว่าส้มตำนี่บ่ลูก โอ้ยว่าจานแก้วเด้อจ้า แล้วก็ลาบสุกจานหนึ่งแม่นบ่ค่ะจ้า
นี่ซื้อร้านเพิ่นเด้อจ้า หันผ่านมาทางนี้ก็แวะได้เบอร์โทรก็มีพร้อมนะคะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
<coughs> ลงเบอร์โทรให้พร้อมจ้า แวะเพิ่นได้จ้าปิ้งไก่แซ่บ หลายๆ โอ้ปิ้งไก่ ใหม่ๆสดๆเลยจ้าพี่น้อง บ้านดงแคนใหญ่ปิ้งไก่แซ่บ จากเตาใหม่ๆหอนๆจ้า ตรงบนขาข้างล่างจ้ะพี่น้อง